ศิลปินสาวฟาดสื่อทำคนเข้าใจผิด หลังถูกเรียกตัวเป็นพยานในคดีแฟนเก่ากอยูริกูรีคอราแสดงความไม่พอใจต่อความเข้าใจผิด ที่เธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงสกุลเงินดิจิทัลของแฟนเก่าของเธอ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์กอยูริคอราได้โพสต์เรื่องราวในอินสตาแกรมของเธอว่า มันผ่านมานานแล้วตั้งแต่เราเลิกกัน ฉันเบื่อแล้ว ฉันจะหลีกหนีจากมันได้เมื่อไหร่ หลังมีสื่อหลายสำนักนำเสนอบทความ ที่มีการอ้างถึงถึงอดีตแฟนเก่าของเธอ หลังจากนั้นกอยูริก็ร่ายยาวความในใจผ่านอินสตาแกรมของเธอว่า คนรอบข้างปลอบใจฉันด้วยการบอกว่าถ้าฉันทนได้ทุกอย่างจะดีขึ้นในจุดหนึ่ง ฉันคิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ทุกครั้งที่เป็นข่าว ฉันกลับถูกขึ้นชื่อ หัวแทน และกลายเป็นเกราะกำบังให้พวกเขา กอยูริยังกล่าวอีกว่า ทุกครั้งที่ฉันพยายามทิ้งสิ่งต่างๆไว้ข้างหลัง และตั้งใจทำงานหนัก มักจะมีบางสิ่งบางอย่างออกมามารบกวน ลากให้ฉันก็เข้าไปยุ่งกับมันอีกครั้ง จนตอนนี้ฉันไม่กล้าลองทำอะไรใหม่ๆ กอยูริยังได้เน้นย้ำถึงความบริสุทธิ์ของเธอกล่าวว่า อย่างที่ฉันระบุไว้ในแถลงการณ์อย่างเป็นทางการของฉัน ฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆดังนั้นอย่าปฏิบัติต่อผู้คนราวกับว่าพวกเขากำลังหลบหนีไปที่ไหนสักแห่ง ฉันแค่ต้องการให้ทุกสิ่งที่เขียนเกี่ยวกับความจริงที่เป็นอยู่ ช่วงนี้ไม่อยากทำอะไรและไม่มีความตั้งใจที่จะทำอะไร ฉันอยากจะขอโทษต่อแฟนๆ และสมาชิกวงคอร์เนื่องจากฉันมีงานต้องทำ ฉันออกไปไหนไม่ได้เลย ได้โปรดช่วยฉันด้วย สติของฉันเหลืออยู่น้อยเต็มที ในขณะเดียวกัน สำนักงานอัยการเขตโซลทางตอนใต้ ฝ่ายสืบสวนการเงินหนึ่งได้ดำเนินคดีกับนายเอในฐานะผู้ต้องสงสัยในข้อหาฉ้อโกงและกำลังถูกสอบสวน